สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามสายๆเนาะวันนี้ครูไก่เองก็ออกพื้นที่นอกต่างต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนมาที่เกาะเกร็ดเนาะอ่า วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะคะ ทุกคนแล้วครูไก่เองก็มีเอาพา สาวๆชาวออฟฟิศมาเดินเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ ทุกคนวันนี้เอาธรรมชาติมาฝากทุกคนนะคะเนาะอ่า วันนี้ครูไก่มีอะไรมาเล่าให้ฟังครูไก่เองมีแบบอ่าสำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรนะ คนที่ทำงานออฟฟิศเนาะเสี่ยงกับการเป็นออฟฟิศซินโดรมเยอะมากเลยนะคะทุกคนเนาะในเมืองกรุงอย่างว่าแหละเราไม่ค่อยได้ออกแบบธรรมชาติ เนาะก็น้องรุ่นใหม่ๆนะคะ ทุกคน ยี่สิบสามสิบ ปีตอนนี้เริ่มที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราทำงานแต่อยู่แต่ในตึก อยู่แต่ในตึกเสร็จเราก็อยู่แต่ในคอมแล้วเราก็นั่งนั่งทำงานแบบท่าประจำประจำตลอด มันทำให้เราเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมง่ายขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็ สภาพแวดล้อมนะคะ ทุกคนการที่อยู่ในตึกนานๆอ่ะมันทำให้เราเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนานอย่างที่คลิปก่อนๆหน้านั้นครูไก่เองเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าออฟฟิศซินโดรมและการเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อไหร่ที่เราอยู่แต่ในตึก อ่าอยู่แต่ในตึกคือพลังงานมันไม่ได้อ่ะมันมันมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นธรรมชาติถูกต้องไหมพอเวลาเราอยู่นานๆปุ๊บมันพลังงานเราไม่ flow อ่ะทุกคนนึกออกไหมมันก็จะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายเห็นไหมว่าสมัยนี้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะจะเจอ เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคนเนาะอ่าวิธีแก้เราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าเราอยู่แต่ในตึก อ่าอยู่แต่ในตึกแล้วเราพบเจอแต่คนที่พลังงานลบๆถูกไหมเวลาเราทำงานในออฟฟิศทำงานประจำอ่าแล้วเราก็พบเจอแต่คนที่แบบพลังใส่พลังงานลบๆให้กันตลอดเวลาถูกต้องไหมเมื่อไหร่ที่เราใส่พลังงานลบๆให้กันตลอดเวลาเสร็จเราก็เรารับพลังงานพวกนั้นมาเมื่อเรารับพลังงานพวกนั้นมาเสร็จมันก็จะเข้าสู่ร่างกายไปทำลายเซลล์ในร่างกายเรา มันก็ทำให้เกิดอาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นวิธีแก้ก็คือทุกคนนี่แหละ หาเวลาว่างนะคะ ทุกคนชาชาวทำงานออฟฟิศทั้งหลายเลยหาเวลาว่างมาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ทุกคนธรรมชาติจะบำบัดเรานะคะ ทุกคนเนาะอยู่กับธรรมชาติมาหาน้ำตรงน้ำตกดูแบบนี้นะคะ ทุกคนหรือไม่ทางแก้อีกทางหนึ่งถ้าเราไม่มีเวลามากพอที่จะมาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้เราสามารถที่จะหารูปหรือไม่ก็หาวิวที่เป็นแบบธรรมชาติเอามาติดข้างๆห้องเราได้นะคะ ทุกคนมันจะช่วยให้เราแบบปรับสภาพร่างกายเราดีขึ้นเมื่อเราแบบเจอรูปภาพหรือเรามาออกมาเจอธรรมชาติแบบเนี้ยมันก็ทำให้ร่างกายเรามีการปรับตัวขึ้นเซลล์เราก็จะปรับในไปทิศไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรเราอยู่กับธรรมชาติคือดีที่สุดเราเอาธรรมชาติเข้าบำบัดร่างกายเรานะคะ ทุกคนเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าลืมนะคะ ทุกคนเวลามีเวลาว่างก็ออกไปหาธรรมชาติบ้างนะคะ ทุกคนมันจะทำให้เราแบบอ่า ฮีลลิ่งร่างกายเราอะปรับสภาพร่างกายเราอะไรคืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะทุกคนมันดีเสมอนะคะ ทุกคนวันนี้ Krukahkai เอาวิวมาฝากนี่เห็นไหมนี่ Krukahkai เองก็อ่าฝากไว้กันสำหรับสาวๆคนที่แบบทำงานแต่ในตึกสูงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวระวังเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเยอะนะคะ ทุกคนหาเวลาว่างไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะทุกคนธรรมชาติจะบำบัดร่างกายเรา ให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมนะคะ ทุกคนอ่าอยู่วันนี้มาเที่ยวก็เลยเอาบรรยากาศมานี่เสพบรรยากาศความสุขความธรรมชาติของเราไปให้ทุกคนเราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปด้วยกัน อ่าเนาะวันนี้ Krukahkai เอามาฝากแค่นี้เอาบรรยากาศของ อ่าของเกาะเกร็ดนะคะ ทุกคนนนทบุรีนี้สรรหามามากเลยนะคะทุกคนเนาะไม่มีรถนะ แต่ว่าเราก็เดินดันด้นพากันมานะคะ ทุกคนสามสามสี่พี่น้องสามเขาเรียกอะไรนะสามใบเถาเอ่อ เนาะไม่มีรถแต่ก็ยังอยากที่จะพากันมานะคะ ทุกคนอ่านั่นแหละ เราเอามามาฮีลลิ่งร่างกายเราเอาร่างกายเข้าสู่ธรรมชาติ เราจะได้แบบมีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยกัน อายุยืนไปด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้ Krukahkai ไปแล้วนะคะ มาฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคนเนาะอ่าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย